โอเคฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง THKit Channel แล้วนะ โอเคทุกคนก็มาอยู่ในเกม BleachBraveSouls นะ มาเปิดกาชาอีกแล้ว ก็ไปเปิดกันแล้วนะวันนี้ก็จะมีวิธีนะทุกคนนะ วิธีเปิดของเรานะทุกคนนะก็จะมี หลายรูปแบบหน่อยเนาะ รับของก่อนแล้วกัน จะลองมาใช้ทุกรูปแบบในการเปิดนะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่าว่าจะมีสูตรไหนที่มันจะได้หรือเปล่า ทุกคนนะหลังจากที่ เราไปฟาร์มกันมาแล้วนะฟาร์มเพชรกันมาแล้วนะทุกคนนะ โอเค ไปรับของ 1,500นี่ใช้ได้หรอปะหรือมันต้องขาดอีกหรือเปล่าวะ ก็ประมาณนั้นนะ ทุกคนวิธีแรกก็คือสำหรับผมนะผมก็จะฟังเสียงตอนเข้าเกมทุกคน มันเข้าเกมมาใช่ไหมมันจะเขียนว่าบีดคูเดมาโซอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ประมาณนั้นแหละ ก็ให้ฟังเสียงนะถ้าเราอยากได้ตัวไหนตัวที่ในสุ่มในตู้ทุกคนเราก็ฟังเสียงมันเอาเสียงคล้ายๆมันหรือจะเอาเสียงใครก็ได้ทุกคน อะไรแบบนั้นตะกี้ผมไปฟังตะกี้แบบมันอัดไว้ไม่ทันนะก็มันเป็นเสียงของไอ้เด็กเลยนะ เสียงมันเสียงของใครๆนี่เลยนี่คนนี่ ประมาณนั้นเนาะ ฟังเสียงมาแล้วก็ ต้องจัดเลยหรือเปล่าเนี่ย ไปจัดเลยทุกคนไม่รอช้าอยู่ใหญ่แล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ ก่อนไปสุ่มก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคไปสุ่มกันเลย ไปสุ่มกันเลย มาหน่อยชูเฮบังใครเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าตู้เรามีอะไรบ้าง ไปทุกคน ว่านี้ทุกคน ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้นะ มาดูตู้เนี่ยหน่อยว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็มีตัวหน้าตู้นะเดี๋ยวค่อยอ่านตัวหน้าตัวก็มีตัวที่ผมอยากได้ ในตู้นี้นะคนนี่ก็มีไอเด็กก่อนเลยไอเด็กที่มันใส่หน้ากากคนแล้วก็ อิชิมารุงินนะกิมจอตัวนี้มีแล้วไม่เอาแล้ว ก็ ลูเคียทุกคนนะลูเคียร่างที่เทศกาลส่วน โมโนริฮิเมะอะไรนั่นแหละนั่นแหละมีแล้ว ส่วนนี้มันต้องเป็นสีแดงใช่ป่ะ ก็มีซันเงสึ มีตัวผู้ชายข้างๆซันเงสึ ก็มีตัวผู้หญิงข้างซันเงสึที่ผมอยากได้นะก็มีงินแล้วก็มีลูเคียนะคนก็3ตัวหน้าตู้นะ ตัวแรกก่อนเลยก็ ก็ มิจิบานิ อุระประมาณนั้น ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะ แล้วก็ไอเด็กนะทุกคนนะ อะไรเนี่ยอุบุงิงุฮิโคเน่ประมาณนั้น ตู้ก่อนไม่ได้นะตู้นี้นายต้องมาแล้วแล้วก็นี่นะทุกคนนะโอ้โหตอนที่ผมชอบมากมันเป็นสไตล์ที่แบบผมชอบมากเลยตัวนี้ ก็คือฮิซางิชูเฮนะทุกคนนะ ก็คือฮิซางิชูเฮนะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ โคตรเท่อะมันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้อลังการแต่ว่ามันก็เท่ดีนะในร่างที่มันหน้าตาแบบเนี้ยเนาะถึงมันอาจจะไม่เก่งมากก็เถอะแต่ก็ต้องจัดแล้วทุกคน ประมาณนั้นไปไม่มีอะไรแล้วเนาะไปสุ่มกันเลยทุกคน มาหน่อยสเต็ปแรกจังหวะนี้ ผีเสื้อต้อง5ตัวก่อนนะ10ตัวก่อนผีเสื้อยังไง1ตัว2ตัว3ตัวสีรุ้งมา ชูเฮ อีกคนนี้ ฟังเสียงคน เอ้ย มาแล้วเย้ <laughs> ตัวแรกเลยว่ะเฮ้ย กดข้ามเลยทุกคนจังหวะนี้คนนี้ยังไง โอ้โหกิมจอมา ไม่เป็นไรทุกคน เฮ้ยได้แล้วโอ้โหตัวแรกเลยว่ะเฮ้ยถ้ามาอย่างนี้เรื่อยๆนะผมเอาเบิกเนตเต็มเลยเอาดิ เอาดิ ไปโอ้โหคนวิธีแรกก็มาเลยว่ะไปเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีที่2ในการสุ่มนะคนให้มันได้ตัวละคร5ดาวอะไรประมาณนั้นเนาะ ไปดูวิธีที่2กันเลยทุกคน วิธีที่2เราต้องใช้วิธีการเรียกตัวนะทุกคนนะนี่ผมเพิ่งไปสุ่มได้นี่มาด้วย นี่ วิธีเรียกตัวของผมนะ นี่เลย นี่เลยเอาโทคินาเดะมาเรียกไอ้นี่นะ มาเรียก นี่ฮิโคนี่ประมาณนั้นเลยนะ ไปทุกคนมาดูว่าแผนนี้มันจะได้หรือเปล่า ไปจังหวะนี้ ผีเสื้อต้อง20ตัวแล้วทุกคน20ตัว30ตัวจังหวะนี้1ตัว สีลุงมา ฉันขอปฏิเสธ โอ้โหไม่ได้ว่ะ4ดาวไม่ซ้ำได้ปะ ไม่มีเลย โอ้วิธีนี้ไม่ได้ว่ะทุกคนว่ะ ไปทุกคนวิธีต่อไปก็คือการรีเกมนะทุกคนนะ ไปรีเกมกันทุกคน เนี่ยทุกคนเสียงเข้าแบบเนี้ย เสียงแบบนี้ก็ใช้ได้นะเสียงมันดูห้าวๆดีอะ ไปต่อทุกคนข้าไม่ได้มาเพื่อหยุดเจ้าเอ้ย อ๋อโคตรเอาอะ ไปต่อคึกคักคึกคักน่าดูวันเนี้ยอาจจะมาช้าหน่อยนะทุกคนนะนี่ไปเขาสุ่มกันไปก่อนเลยเรามาช้าแต่มานะ <laughs> ต่อไปก็ รีเกมแล้วรีเกมแล้วเราก็ รีเกมแล้วเราก็ลองใส่ทีมเดิมดูไหมทุกคนที่เราใส่ฮาริเบลปะ เราใส่ฮาริเบล นี่ แล้วก็ หัวส้มหัวส้มอ่ะหัวส้มมานี่ไงหัวส้ม มาดิ มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มาทุกคนสุ่มต่อ ไปรีเกมมาแล้วไปตู้นี้ก็ผมเอา6 step ก่อนนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่6 step ก่อนนะ มาชูเฮคอนนี่ อา เอาละ ประมาณนั้น มาทุกคนต่อ ผีเสื้อต้อง40ตัวแล้วจังหวะเนี้ย มาผีเสื้อ40ตัวจังหวะนี้ยังไง1ตัว2ตัว สีลุงมา ฉันขอปฏิเสธ ไม่ได้ อ๋อมีแต่ตัวซ้ำแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ได้ว่ะวิธีนี้ก็ไม่ได้ว่ะทุกคนว่ะ มา จิตใจอะไรเรียงสาจังหวะนี้ ยังไงเอ่ย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว มา5ดาวมา อย่าเพิ่งหยุดทุกคน โอ้มันมามันต้องมาแล้วว่ะจังหวะนี้ step ที่4แล้วนะ ไปโชเฮจังหวะนี้ไม่รอใช้แล้วไปผีเสื้อ50ตัวจังหวะนี้1ตัว2ตัว3ตัว สีลุงมาฉันขอปฏิเสธ โอ้โห เดี๋ยวนี้ปฏิเสธมายากมาก อย่าบอกว่าจะได้ชูเฮตัวเดียวทุกคนเฮ้ยผมอยากได้คนนี้อีกตัวหนึ่งอะ เอาวิธีนี้ก็ไม่ได้ว่ะทุกคนว่ะนี่เลยแล้วกัน งินจังหวะนี้งิน จะว่ายังไงขอตัวอย่าซ้ำขอตัวลิงก์ดีๆขอตัวหน้าตู้แค่นี้พอ ไป มาหน่อยสัก3ตัวก็ยังดีนะ ไปพี่คนนี้ มาด้วยพลังแห่งทุกอย่างทุกสิ่งการันตีทุกคนจังหวะนี้3ตัวมา มันก็1ตัวอยู่แล้วแหละ ฮิคอนนี่มา ฮิคอนนี่ ชิบะไคเอ็นว่ะ ตัวใหม่ก็โอเคไปทุกคนฮิคอนนี่จังหวะนี้ ไม่มีวี่แววเลย ไม่มาว่ะทุกคนว่ะจังหวะเนี้ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ นี่เลย อ๋อจะให้มาแบบนี้เหรอ ไปทุกคนสุ่มต่อ มาหน่อยนิโคเน่อยากได้มากเลยอ่ะตัวมันสีแดงแบบมันเท่มากอ่ะ ใช่มันเท่จริงไป ผีเสื้อ300ตัวจังหวะนี้1ตัว2ตัว3ตัวมา สีลุ้งเถอะ โอ้โห เรียบร้อย เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ ประมาณนั้นเลยนะ โอ้ยมันจะมาแค่ชูฮีตัวเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวเลยนะเอ้ยมา2แต่ว่ามัน ไป ชูเฮอย่างเท่อยู่นะ เอาดิ ไปทุกคน มาเถอะ ไปก็ step อีก step หนึ่งนะเห็นไปดู YouTube พี่คนหนึ่งเขากดรัวๆทุกคน เขากดรัวๆอย่างเงี้ย แล้วเอาตัวที่อยากได้นะคนนะ มา รัวกว่านี้แรงกว่านี้ ไปทุกคน ปึ๊บ3ตัวมาเลยจังหวะนี้ขอ3ตัวต้องแม่ง3ตัวอย่างเดียวแล้วทุกคน1ตัว2ตัว3ตัว สีลุ้งมา ฉันขอปฏิเสธ ไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันขอปฏิเสธ ไม่เคยจะออกโอ้โห พอทุกคนพอ จบตู้นี้ จบแค่นี้เถอะนะ นี่เลยจบเหมือนตู้สตาร์กเลยจบที่7 step ประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่ได้มันก็คือไม่ได้แหละทุกคน อย่าไปฝืนโชคชะตานะนี่เลยทุกคนตัวที่ผมได้มา ประมาณนั้นเลยนะ โอเคชูเฮมาตัวเดียวอ่ะ ก็น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะทุกคนเนาะไม่ต้อง มากเดี๋ยวเปลืองเพชรไปมากกว่านี้ โอเคทุกคนก็ วันนี้ก็ มาส่งแค่นี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ รีบพูดไปไหนเนี่ยโอเค คลิปนี้สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันนะ